ถอยก็ไปมากมายถอยไปมากมายถอยไปอาจารย์ทองถอยไปอาจารย์ทัพอาจารย์ทัพขึ้นไป ติดอยู่ปลายปากทั่วประเทศหลวงพ่อรัศมีใครมี ไม่แน่ใจว่าที่วัดปลังแก้วยังมีอยู่ไหมแต่ว่ารุ่นหนึ่งใครๆก็ต้องการเนี่ยก็เกิดจากต้มให้ญาติโยมรักษาญาติโยมให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าไอ้ไอ้กากยา พูดตรงนี้จะขึ้นเป็น พระที่มา มีกลองเพเลย แค่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่ในในอำเภอคลองห้อยโข่งก็แล้วกัน นะมันอยู่ในจิตใจ มันอยู่ในหัวใจเพราะนั้นอาจารย์ก็ อาตมาให้ได้นอนหลับนั่นแหละ ก็ ไม่ไม่ไม่เต็มรูปแบบนะแต่พอที่จะ ว่าให้โยมฟังได้ว่า นอนเสลลูกนอน เขาวังชิงแก้วคา แลไปแลมา มันมอปลง มันมันอาจจะไม่จำนะแลไปแลมุงมาแล้วไม่ตามเปลี่ยว ส่วนมากส่วน ของร่มโพทองของน้องต้นเดียว สุดมงมาแล้วแม่ตามเปลี่ยวสุดแสนเลี้ยวหาศาสนาเอ่ย มีถ้ำคนที่มีงานมีการ จะงานแต่งงานก็ดีงานบวชหน้าก็ดีไม่มีเลสพระถ้วยมันสวยๆสมัยก่อนนะ พอไปยืมแล้วไม่คืนนี่นี่ ทวดท่านก็ ไม่ไม่ไม่ได้ข้าวก็ตะแข็งตะแข็งกันไปของก็ไม่มีแล้วทีนี้ บ้านที่ที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นเรื่อง เรื่องจริง เรื่อง ประวัติ ของเขาวังชิง เนี่ยเราเรา ผลว่านบนโน้นนะด้วย นั่นแหละมีกี่เรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในเนื้อหาของเพลงนั้นว่า บูชาพระพุทธเจ้าต่อไปในโอกาสข้างหน้านะก็ขอนายก พระเจนมักสุวรรณที่ได้อุตส่าห์เห็นความสำคัญตรงนี้ลงมาด้วยแล้วก็ จะดูตามที่เชิญนะใกล้แล้วเอ่ยชื่อไม่หมดทุกภาคส่วนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าพอให้ท่านญาติโยมทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้า ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาญาติโยมทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายใดอย่าได้เข้าใกล้เบียดเบียนบีทาโยมทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ครับก็
พันหกร้อยยี่สิบห้า คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็นภาพแวดล้อมที่อุดมสงขลา ในอดีตนั้นมีกลุ่มอนุรักษ์ป่าภูเขา ถ้ำ ป่าไม้ สัตว์ป่า และพืชพันธุ์ที่หลงเหลือจากการเยาวชนหรือเด็กๆ ปัจจุบัน ตำบลแห่งนี้มีเขาเมืองคลองหอยโข่งได้ พร้อมทั้งมีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและแหล่งเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรการปลูกพืชผัก เช่น เนื่องจากอยู่ใกล้เทือกเขาวังชิง น้ำที่ไหลผ่านมาจึงได้พัดพาแร่ธาตุอันอุดมสมอยู่ณผืนดินแห่งนี้ ทำให้ข้าวพันธุ์พื้นบ้านที่ปลูกที่ดีมาตั้งแต่โบราณ สอง ทิ วิสาหกิจชุม น้ำผึ้ง สบู่ นี้ได้รับมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาเครื่องแกงตายาย จากการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้าน พร้อมคำขวัญที่ว่าจึงเกิดเครื่องแกงที่สะอาดทั้งจากโอท็อปห้าดาว และมีเครื่องหมายอย.รับรอง สร้างรายได้เดือนละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือก็ได้รับเกียรติบัตรให้เป็นสินค้า Best of สงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รู้เชิงอนุรักษ์ อย่าง อ่างเก็บน้ำพรุล้อมช้าง ค้า และบ้านโคกเหรียง โดยเทศบาลตำบลโคก ชุมชนท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมนายโชคชะตา วัดโคกเหรียง สงขลา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะอ่าท่าน ตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้พร้อมแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลโคกม่วงนะคะเรา
นายไพเทน มาศสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นายกเทศมนตรีและคณะ อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ผู้บังคับการกองบินห้าสิบหก ผู้บังคับการกองพลส่วนราชการ อำเภอคลองหอยโข่ง สมาชิกสภาจัดงาน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม คณะกรรมการจัดงานประเพณี ขึ้นถ้ำเขาวังชิง ประเพณีท้องถิ่น ขึ้นถ้ำเขาวังชิงในคืนนี้ การจัดงานถิ่นโบราณที่ปฏิบัติสืบต่อกันแต่โบราณตามความเชื่อ ใครบนบาน และเมื่อถึงบวงสรวงขึ้นไปบนเขา สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี